วัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้เรามาตามนัดแล้วนะคะทุกคน ป้าบรรยากาศค่ะมื้อนี้มือปฐมนิเทศค่ะป้า
แม่ม ฮ้อนบักคัก
ร้อนจนแซ่บเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อ แซ่บค่ะ
สวยล่ะลูกสาวคือสวยเนี่ย
เป็นสาว
คือสวยค่ะ
ค่ะ
สวยคือแมวน่ะนะคือบ้านล่ะ
เลยล่ะ
นี่ไง
ว้ายสวยเลย
ไปใส่ลาไปไป
ป๊าด ค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ
กินข้าวกันยัง
ว่ากินแต่ข้าวสวย
อันนี้เนี่ยข้าวเศร้า
คนดูคลิปเกือบเจ็ดหมื่นเลย
คลิปไหนอะ
คลิปพี่วัดพูดวันนั้นน่ะ
จริงเหรอ
ก็พยาดีนางไว้อยู่นี่
โอโอโอ
พี่น้องกำลังกินข้าวครับพี่น้อง
อืม ขออนุญาตกินครับแป๊บนึง
ขอพี่น้องค่ะ
อย่าเพิ่งใส่ก็ได้ มันฮ้อน
เดี๋ยวมันมา
เอ๊ะกินข้าวยัง ได้เสื้อก็เสือชมพู่อ่ะ เขาให้อะไรครับ เลือกเอาโหลด
ตอนนี้เด็กๆเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้พี่วัดจะเคาะโชว์ที่ตกลงกันแล้ว
ใช่ครับ
กับทีมผู้บริหารนะคะ
อืม
ได้หน้าที่กับพี่
ห้ามมีการน้อยใดๆเกิดขึ้น
มามาพูดมาฟังพี่พูดเป็นเหตุเป็นผล
ปอมแปมอาจจะได้โชว์คู่ก็ได้ ทุกอย่างมัน มันมีบริบทมันมีเวลามันมีกฎ เกณฑ์ของมันครับ มิฉะนั้นทุกคนโอ้ยสวัสดีครับ
อ๋อแต่สุด
เอาแล้วอะไรสุด
โอ้ยสด
ทุกอย่าง
อุ้ยหน้าบวมหน้าบวมครับ
ปีนี้เป็นทุกอย่าง สากกระเบียอย่าเลี่ยหลบ
ครับเต็ง
อย่าเลี่ยดำน้ำ
ไปทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ซ้อมเต้นด้วยเป็นครูซ้อมเต้นด้วยแล้วก็เป็นครูคุมหมอลำด้วย
ครับเต็ง
แล้วก็เป็นผู้ หัวหน้าเพื่อนด้วย
จะสามวัด <coughs> ไม่อยากหาวัดนะ
ถ้ามีหาบัตรก็สิบันเทิงค่ะพี่น้องค่ะ ผู้หนึ่งคุ้มเต้นผู้หนึ่งซ้อมหมอลำผู้หนึ่งอันเบิ่งน้อง
<coughs> เยอะจะซื้อกับเสียงแหบเนี่ย
ๆนอนมาพ่อ
อาจจะด้วย
ถ้านอนไม่พอเหมือนหนูตอนนั้นเนี่ยหนูถ่ายคลิปเยอะตอนนั้นหนูนอนไม่พอ สะสมสะสมเสียงมาออกเลยดิ
อืม
สะสม
เนาะ ตัวเดียว
สะสมสะสมพี่ไข้ออกวันนี้ไปนอน
จนมาในบ้าน
เออ
มาทายจะคลิปหลาย
เออใช่จะคลิปหลายพักผ่อนแน่
วันนี้สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับลูกมายังพ่อยังเลยครับ
เด็กๆกำลังสวัสดีค่ะ
เงือเงือก็กำลังมาครับทุกคนกำลังทยอยมาครับ
เนี่ยพี่น้องทีมน้องๆมาแล้ว
เตงเล่งเตง
พี่น้อง
พระเอกอามาแล้วกินข้าวยัง
แต่ว่าศิลปินหมอลำก็คือรับบทไปหมดทุกคนแล้วหูคล่องแล้ว
อืม
แล้วแต่ว่าเขาสิมาสอนใส่กันดีๆแต่วันนี้จะเคาะก่อน
ใช่
วันนี้จะเคาะก่อนเรามา
วันนี้เคาะแบบเคาะจริง
ค่ะเพราะว่าวันวันก่อนน่ะที่ว่าประชุมกัน ทั้งจนถึงค่ำ
ๆอืม
ของพี่วัดนะคะ
อืม
พี่น้องเอ้ยอยากบอกว่า ว่าจะไปแต่แต่ทีละเพลง
อืม
คัดแบบคัดใช่ไหม จากกี่เพลง
เดี๋ยวสคริปต์พี่น่ะโดนตัดออกแค่ แค่สี่เพลง
อืม
อืม
ก็ถือว่า เป๊ะนั่นน่ะ
ใช่
สี่เพลงอ่ะ
ใช่
ปกติพอโจนี่ขั้นแบบว่าอันนี้เราคือตัดตัดเนาะตามประสบการณ์ที่เราตัดตัดตัด
ใช่ ตอนแรกพี่น้องถึงจะเราสุฟัง แทบสิตัดสิตัดเหลือเท่านั้นเหลือเท่านี้อันนั้นอันนี้อ้าวแล้วน้องๆสิร้องเพลงอย่างกัน
อืม
รุ่นเจอรุ่น
หลายอย่างแห้ง
เพราะปีนี้ศิลปินหลายค่ะพี่น้อง
ใช่
ศิลปินเยอะด้วย
โดยเฉพาะฝั่งชาย
อืม
ศิลปินหลายค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ศิลปีนี้ศิลปินเยอะมาก
วันนี้พ่อเพราะเพราะเพลงลงตัว เนี่ยไผสิร้องเพลงอย่างน้องเป็นเนาะเพราะที่เราทำไปมัน
อืม
มันถึงสลับ
ปรับเปลี่ยนทั้งถูกตัดออก
ครับอืม อืม อืม <laughs>
นี่แหละเป็นเป็นเรื่องที่หนักใจที่สุดคือการเลือก
อืม
การคู่
อ่า
ถือว่าเป็นคู่ในการคัดเอียงสักอย่าง ทีมผู้บริหารเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่อยากให้ใครร้องแต่ด้วยเวลา
โอ้ อ่า
มันจำกัดในการโชว์
ปัจจุบันลูกกูลูกเมืองเด็กกูเด็กเมืองอันนั้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มันจำกัดในการโชว์
แต่มันจะมันก็เลยสิโยงเขาแต่เป็นพี่น้องและอาจจะไม่ได้บอกนะมันก็เลยสิโยงเขา
เบิ่งค่ะพี่น้อง
มันก็เลยสิโยงเขา ประเด็นที่เว้ามือนั่นว่า สวัสดีครับ <coughs> ประเด็นนี้เหมือนแบบน้องมาปุ๊บฉันต้องเด่นฉันต้องได้มาลัยฉันต้องได้ร้องเพลงฉันต้องได้รำฉันต้องได้นั่นฉันต้องนี่
อืม อืม
มันก็เลยโย่งเขาที่อธิบายก็คือว่า ก่อนๆน่ะกว่าจะได้จับ <coughs> ก็จะได้จับไมค์ขึ้นร้องเพลงหมอลำวงใหญ่เนี่ยยากแห้ง
แม่ สี่เพลงต่อคน
อืม
สองเพลงต่อคน
ถูก ให้ร้องวันนั้นเลยอาจจะไม่ได้จับร้องเลย
สี่คนต่อเพลง
สี่คนต่อเพลง
อืม
จริงๆอ่า
ก็ยังสมมติบังเอิญมาได้เห็นบ่ สู้เฮ้ยก็นี่ก็สี่คน
ก็สี่คนเลย
อืม
สี่คนต่อเพลง
สมัยแต่กี้ได้ร้องยากแรง
สมัยตะกี้
รู้ไหมตอนมาอยู่สาวน้อยตอนอยู่รัตตะน่ะก็ได้โชว์เดี่ยวอยู่นะแต่พอมาอยู่สาวน้อยห้องศิลปินมันหลายเห็นบ่
ยากแห้ง อืม
ปีแรกที่มาอยู่เลยไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะได้โชว์โชว์เพลง
อืม
เพราะว่าคิดว่าเฮ้ยลองน้ำมูกดีแล้วเพราะว่าศิลปินหลักเขาก็มีสิ มันเป็นมันเป็นบริบททุกวงนะสิไหมคะและพี่วัดก็เหมือนพี่วัดพูดหลายๆคนเด็กๆหลายๆคนตอนมากก็สิคิดมีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลในการใช้ชีวิต
อ่า
แต่เดี๋ยวจะมาชีวิตเพื่อนพี่วัดปัจจุบัน
แน่
น้อยมาก
น้อย องค์ประกอบมันหลายๆอย่าง
องค์ประกอบหลายๆอย่าง เหมือนสมมุติว่าเสียงดีแล้วก็ใช่นี่เป็นทุนทุนที่ดี
อืม
แล้วยังมานิสัยส่วนตัวอีกการวางตัวอีก
ได้
ยังสีมาอัน
บุคลิกภาพรวม
บุคลิกภาพรวมอีก
บางคนละบางคนละยามาเชิดบ่ไหวฮอตคนอันนี้ก็อืมแล้วมันไม่ใช่ว่าแค่นี้เด้ตัวมันปากต่อปาก
แม่นแม่น
ปากต่อปากผู้ใหญ่ไปเด็กน้อยเบิ่งการรู้จักความกาลเทศะนี่สำคัญ
ติ๊งติ๊งขอบคุณก่อน
<coughs> อืมเงินเข้าเหรอ
ใช่
จริงเหรอขอบคุณครับ
พันคะแนน
ว้ายขอบคุณครับมัน
อืม
ไม่เห็น
นี่ มันนี่สังเกตเลยที่ไปไปงานที่เห็นแบบเห็นชัดเลยเจอกันบ่อยอย่างพี่จินตลา วายแต่แต่ลงรถตู้สมพ่อดังเพิ่นจังดังอีหลีเด้
แอน
พวกเราก็ละบักกุละกุลานี่แหละโอเคเลยเจอกัน
เอาเอาง่ายๆคือสรุปคือผู้ใหญ่ทุกคน คือการที่พ่อโจแล้วสิเลือกผู้ใดมาเป็นผู้นำมาเป็นหลักมาเป็นหลักก็คือเขามองถึงศักยภาพการมองคนว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อจะแบบว่าเป็นตัวแทนเพิ่นเหมือนพี่วานี่ก็คือพี่วาจะมองสวัสดีค่ะมองดู
อืม
มองดูเด็กๆทุกคนว่าเฮ้ยคนนี้นิสัยยังไงคนนี้เป็นแบบไหนแต่อาจจะไม่ได้พูด แต่แค่เก็บข้อมูลว่าเออคนนี้เป็นแบบนี้นะข้อดีข้อข้อดีข้อด้อยสิ่งนะคะพี่น้องค่ะคือยังพ่อโจบอกพี่ป๋อมแป๋มว่าพี่ป๋อมแป๋มนู่นนี่นั่นดูน้องนู่นนี่แต่คือมีหน้าที่แค่แค่ดูเฉยๆแล้วก็เวลาถามก็คือเว้าตามที่ที่เป็นนะสินะแต่ไม่ได้มีหน้าที่ตัดสินใครแต่ว่าพี่วันนี่ก็ดูพี่ป๋อมแป๋มอีกทีนึงคือโตดูโตดูโตขึ้นไปอีกเป็นเป็นลำดับไปสิ
อืมอืม อ่า มันจะไปถามคนนี้เป็นยังไงอ่ามันจะเป็นทั้งสั้นมันจะเป็นทอดทอดทอดมากและบทสรุปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณฟันต้องอีกทีหนึ่ง
สวัสดี เอฟ ซี ป้าเกือบแปดร้อยคน
สวัสดีครับอันนี้ก็เข้ากำลังวิเคราะห์แยกแยะเพราะว่าวันนี้จะเป็นการ
ชี้ชะตา
ชี้ชะตาว่าใครจะได้ร้องเพลงอะไรใครจะได้ทำอะไรในฤดูกาลต่อไปพี่น้อง
ทุกคนมีหน้าที่แต่หน้าที่มันอาจจะไม่ได้ตรงตรงใจทุกคน
ใช่
อาจจะแบบหมุนหมุนเวียนกันแต่แต่ละปีแต่ละปีคนนี้อาจจะเด่นคนนี้อาจจะ
ปีนี้อาจจะเป็นผู้นี้ เครื่องฤดูกาลอาจจะเป็นผู้นี้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
คือสคริปต์มัน
แม่
มันสลับเปลี่ยนได้ตลอด
เปลี่ยน เปลี่ยนอยู่ตลอด
ต้องทำใจไว้เพื่อเอาเพื่อเพลงนี้มาเพื่อโชว์นี้มาเพื่ออันนั้นอันนี้มันปรับเปลี่ยนได้ตลอดบ่ตายโต
แต่ว่าท่านสีสีกับสีมีแค่คนไหนออกออกแนวหมอลำคนไหนออกแนวอินดี้
อืม
สีแยกกันไปอินดี้ก็เปลี่ยนอยู่ตลอดหมอลำก็เปลี่ยนอยู่ตลอดแต่อาจจะเปลี่ยนอยู่ในสายของตัวเอง
อืม
เพราะว่าพี่วันแล้วถามว่าใครถนัดอะไรแถวนั้นเพราะว่าเรามาทำงานแบบมืออาชีพเพราะว่าเป็นว่ามาเหมือนฝึกซ้อม
อ่า
เหมือนตอนนั้นพี่วัดก็บอกว่าคือใครถนัดอะไรก็นำเสนอตัวเองแบบนั้นเพราะว่าจะได้จัดวางถูกซึ่งถ้าเขาเขาร้องหมอลำบ่เก่งเขาสิไปอยู่ในสายหมอลำเขาก็สู้เขาที่แบบว่าร้องเก่งไม่ได้
อืม แม่ ถูก
นี่คือขั้นตอนนะคะพี่น้องคะ ร้านแมงวันใหม่มาแล้วนะคะมาแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่วัดด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่วัด
ก็ถึง